เขาหันไปมองฟังเสียงบีม
บีมอย่าหัวเราะดิ บีมมาดูอะไรนี่ดิ
เอามา ไหน
ในบ้านนะ ลองอุ้มออกมาสิ
โอ้โห น่ารัก
นี่สีสีอ่อนสองตัว
น้องน้องน้องสลิดสีเทา
อยู่ในนี้สองตัว
ใช่สองตัว
โหน้องจะอุ้มตัวไหนเนี่ย
ตัวไหนก็ได้อุ้มออกมาดิ นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
เอามาหน่อย
น้องออกอยากเล่น น้องออกมาแล้วอยากเล่น
ไหน นี่ไง
น้องชื่อว่าอะไรอะ
อ่า ไม่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าบีมจะผื่นขึ้นไหมจะฟึดฟัดไหมหายใจคล่องไหม
มันไม่เป็นอยู่แล้วตั้งแต่อยู่โรงเรียน
บีมเขาแพ้ขนแมว
เด็กแพ้แมว
ตอนนั้นพาไปคาเฟ่แมวผื่นขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นขึ้นเต็มตัว
อุ้ยน้องอ้อนสลิดอ้อน
ตั้งชื่อว่า
ไม่รู้เพราะเดี๋ยวก็ต้องให้คนอื่นเข้าไปไม่ได้ตั้งชื่อ ตอนนี้มีคนจองแล้วนะสองตัวตัวเมียเหลืออีกสี่ตัว
เหลือสี่ตัวตัวผู้
ใช่สี่ตัวตัวผู้มาเลย
เล็บติดเสื้อ
เล็บนานน้องร้องแล้ว
ซื้อกระมังมา
น้องร้องนะจ้า
เขา
เล็บติดเสื้อ
ถ้าเขาไม่ใช่หนูนะคุณจะให้อุ้มเขาอย่างนั้น
เจ็บเจ็บ เบียมาอีกตัวออกมาสิตัวนั้นน่ะน่ารัก
เอาเลยลูก น้องเทา
อืมตัวเนี้ยน่ารักเห็นไหม นี่สลิดอ่อนกันได้ปะ
ใช่สลิดอ่อนทั้งคู่
โอ้ยน้องร้องแล
ตัดเล็บไห้มลูก
ว ตัวไหนร้อง
ดูที่ท้องป่องเลยอะอ้วน
ตัวไหนร้องนี่เขากินกินเปียกกันแล้วนะกินอาหารเปียกกันแล้วนะ
กินไหมเดี๋ยวแม่ไปเอาเปียกมาให้
กินเปียกแล้ว
ตื่นแล้วอะ อยู่กับบีมก่อนเดี๋ยวไปเอาเปียกในครัว
บีมจับไว้ดีนะเดี๋ยวตก กินไหม
หอม หอมจัง หอมจังเลย
มาเขากินเป็นแล้วนะนาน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 บ้า โอ้โห
ใช่กินไปแล้ว
ไอตัวนั้นกัดกำมังทำไม
เขา
นี่อาหารอยู่นี่ลูกโอ้ย
ไม่รู้ เอาวางบนนี้หน่อยอะจะได้แบบ เดินได้
ใช่ขาเขายังไม่แข็งแรง
ใช่พื้นมันลื่น
พื้นลื่นด้วยแหละนี่ไงกินแล้วน้องกินแล้ว น้องกินแล้วเห็นไหมน้องน้องอดนมแล้วน้องกินแล้วแต่ก็ยังกินนมด้วย
ใช่กินนมแม่ด้วยกินอาหารแบบเสริม
โอ้ยกินใหญ่เลยดูจี้
ๆหนูต้องกินอันนี้เอ้า
เอา ตบปบเลยอะ
ไม่ให้เลย โอ้โห
ดึงดึงออกตอนเผลอดึงออกตอนเผลอ
ทั้งเขาเขาอยากกินอันนั้น
นี่อ้าวอ้าวเปียกนี่อ้าวเอาเปียกของเด็กไปอ่าเปียกเด็กอ่าเปียกเด็กอ่า อันเนี้ยไม่ติดคอแน่ นี่อยู่นี่เออเอา เหมือนตายเห็นไม่ค่อยชัดดีนะ โอ้ย
ใจเย็นลูก
ไม่ต้องรีบ เฮ้ย หมามอง
กินกันทีขานี่ปุ๊บปับปุ๊บปับ
ถังทองบอกว่าเฮ้ยพูดถึงเรานี่ แมวกับหนูชอบอะไรมากกัน
หนู
ชอบหนูเหรอ
ตอนเด็กๆชอบแมว
อ
ตอนืเด็กๆติดแมว
มไข่ตุ น ไงลูก
พอพอรู้ว่าตัวเองแพ้แมวนี่ไม่เอาแมวเลย
ใช่ อยู่ใกล้แมวบีมหายใจไม่ค่อยออก
เมื่อกี้ใครใครตุ่นไปดมน้องเหมียว
ไข่ตุ่นร้องนี่เมื่อกี้
ใช่
ตุ่นดมแมวอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะเอาอยากอยากอยากแมปขาน้องนะ
เขาไม่แม้เขาไม่กัดหรอกเขาดม
เดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็โตแล้ว
เออตอนเนี้ยตัวตุ่นตัวใหญ่กว่าแมวแต่แป๊บเดียวแหละแมวตัวใหญ่กว่าตุ่น
เอาทำอะไรไปดมหูเขาทำไม
เอาดมไงว่าตัวอะไร ตุ่นบอกนี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทอมแอนเจอรี่เฮ้ยตอนเนี้ยฉันเป็นหนูส่วนแกเป็นแมวอ่ะเอาเลี้ยงแมวซะงั้นนะเอาเลี้ยงตุ่นแมวอ๋อเป็นแม่เหรอไข่ตุ๋นเป็นแม่น้องเหมียว
ตุ่นบอกเดี๋ยวทำหน้าที่แม่เอง
เออ
เออเหมือนเขาแบบดีใจนะเหมือนมีเพื่อนฮะเขาเป็นแมวนะลูก
เออ ไม่รู้หรอก
เขาเป็น
เขา
แม่คะ
แมวนะลูก
ก็เล่นด้วยกันถ้าแบบถ้าเคยเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กอ่ะ
ไข่ต้มก็
กินกันอิ่มแล้วนี่หมดเลย
อยากให้ถังทองมาด้วยจะได้ขุบแก๊ง
ทองไม่เล่นนะดิ <laughs> น่ารักจริงๆเลยตอนเด็กๆเนี่ย
ใช่
จะหมาหรือแมวก็น่ารักตอนเด็กเนี่ยอืม
น่ารักหมดแหละใช่ไหม
บีแมวต้มออกมาบีแมวต้มออกมาอีกเอาไข่ต้มมา <laughs> มันเคี้ยวจริงๆเลย
อุ้ยขี้เลื่อย
แต่ตั้งแต่เลี้ยงหนูมาบีมไม่มีอาการแพ้อะไรใช่ไหม
ใช่
หนูเขาไม่เลียตัวบัดว่า
ก็
อ่ะต้ม
ไม่ค่อยเลียต้องดูตัวอะไร
ต้ม ต้มดูดิตัวอะไรต้ม
อ่ะตรงบอกนี่อะไรนี่ ทอมแอนเจอรี่
ไปเหยียบขาเขาซะแล้ว
แมวและหนู
ไข่ต้มเหยียบขาแมว
อืมเอออย่าเราอย่าระวังไข่ต้มแมปแมปแมวนะ
ไม่มี
ตุนตุนเออนั่นแหละตุนเอาตุนตุน ตุนตุนไปเข้าฉาก ตุนไปเข้าฉากไทยรู้หันหน้ามาทางนี้
อยู่นิ่ง นี่
ตุนอยู่นิ่ง
เหมียวหันหน้าไปนู้น
แมวแมวแมว
อยู่นิ่ง เขาหันไปมองฟังเสียงนี้
บีมอย่าหัวเราะดิ ทำอะไรกันทำอะไรทำอะไร
เอ้า
โอ้ ไปมุดไปมุดท้องน้องทำไมล่ะ เมื่อหนูแกตบี้ปะทะกับแมวเพิ่งคลอดได้หนึ่งเดือนอ่า เดี๋ยวน้องหัวทิ่มมา อ๋อ
ไทยใหญ่เอาไทยใหญ่แมวบอกอะไรเนี่ย
เออ อะไรกัน
แมวงง
ทำอะไรกันลูก เอ้า จะไปดุนน้องทำไมน้องยังไม่ค่อยแข็งแรง
แมวงง
ไปใช้ตูดเขาทำไมล่ะ
เฮ้ยเขาไม่ใช่ลูกคุณหรอก
เออ
นะไข่ต้มไข่ตุ๋น
อะไรต้มคาปิบาร่า ต้มคาปิบาร่าเหรอคาปิบาร่ามองกล้อง โอ้ยอย่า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 ไปแมปนะน้อง
กินไม่ได้แล้วลูก
เสียวฟันคม
กินไม่ได้
จะแทะแล้ว อุ้ยดูไข่ต้มนี่ยาวมากเลย <laughs> ไม่ตัวยาวจะเอาทำเหมือนกันเลย
เดินไงจะเดิน
อ๋อพอเดินตัวยาวมากเลยอ่ะ
แล้วพอจะสำรวจไงค่อยๆไปขาหน้าก่อนไง
เออแต่พอหดปั๊บตัวสั้น
แล้วขาหลังตามไปทีหลัง
แม่บีบอกว่าถ้าเขาอยู่ที่สูงเขาจะอยู่นิ่ง
น้ำไม่ขออุ้มไปตัวหนึ่งอุ้มไปตัวหนึ่ง
แม่อุ้มเอง
ไหนลอง ลองสิ อ่าเอาแล้ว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 นิ่งไหมดูดิ
เฉย
อ่าอุ้ยอุ้ยเออไหนอะไหนอะไหนบอกนิ่งอะ ยังเดินอยู่เลย
นิ่งจริง
นิ่งๆลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
นิ่งๆนิ่งๆ
แมวเริ่มงงว่าจับฉันมาทำอะไร แมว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 
อยู่นิ่งๆลูก
ถ่ายรูป
แมว อะไรอะล
ไปสัตว์บูอ
กอะไรอะลูก อะไรกันอะไรกัน
ต้มตุ๋นน่ะนิ่งเลย
เอ
แต่น้องเหมียวอะน้องเหมียวบอก
อ คาปิบาร่า
หนูไม่เค ยหนูไม่เคย
คาปิบาร่า จะทำอะไรครับ จะทำอะไรกันครับ
พี่ทองน้องมาหา
เอาแล้ว เอาแล้วถังทอง ทองบอกอยู่หนูอยู่กันของหนูเฉยๆเอามาบุกบ้านหนูทำไม ดูหน้าถังทองดิตาเลือกแล้วตาเลือกแล้ว
ทองกัดน้องไม่ได้นะ
ตาเลือกแล้วตาเลือกแล้ว
แล้วดูไข่ต้ม
แมวไม่น่ากลัวหรอกแต่หนูเนี่ยถ้ามันตกใจมันช็อกได้นะ
ทองกัดน้องไม่ได้นะ
ทองห้ามทำน้องอะลูกบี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 
ไม่กัดหรอกถ้ากัดแยกเคี้ยวแล้ว
เสียวอยู่ ทีมช็อปแมป
ทองกัดน้องไม่ได้นะ
ทองห้ามทำน้องนะ
ทองบอกว่าลูกใครเนี่ยทำไมเยอะจัง อุ้ยทั้งแมวทั้งหนู
ทั้งแมวทั้งหนู
ทองบอกหนูเป็นหมานะ
ทองบอกทำอะไรไม่ถูกเลย ทอง
อ่ะพวกนี้ก็ไม่กลัวถังทอง
ทองไม่สบตาครับ
ทองเขาไม่ฮือไงถ้าเขาฮือ
ตัวไหนทำเสียงอะไรอะทองฮะ
ไข่ต้มมาดียังมีใครฮือบือบือบือเนี่ยมีแต่ไข่ต้มตัวเดียวแหละ ที่ชอบทำ
อ๋อไปอยู่ตรงปาก เดี๋ยวโดนแมป
บือบือ บือ บือดูดิดูดิเออดูเขาไม่กลัวพี่ทองเลยอะไข่ต้มไม่ตุ๋นอะ
อุ้ยทองถังทองตัวนี้เหมือนโดนสตาร์ฟครับ
หนูเลี้ยงไม่เป็นนะแม่ เปล่า ไอ้สองตัวข้างหน้านี่ตัวอะไรอะยาวๆขน โอ้โห
แมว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 มาออกมากันมา
เขาบอกนี่
สงสารถังทองถังทองนิ่งไปเลย
นี่มันตัวอะไร
แมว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 
ทางทองบอกนี่มันตัวอะไร
แมวแมว ไปดมปากอีกไข่ต้ม ไหนทองลองโชว์เลี้ยงสิ ทองอยากมีลูกไหม มีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยในเนี่ยฮะ มันมีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยในเนี่ยเออ โอ้โห
หมาหนึ่งหนูสองแมวสองคนหนึ่ง
โอเคตอนนี้ก็สงบแล้ว
หลับแล้วครับ
หลับแล้วน้องหลับแล้วน่ารักเลย
ดูตัวนั้นหลับ
อืม ส่วน ไข่ไข่ไข่ต้มกับไข่ตุ๋นก็เข้ากรงแล้วตอนนี้อ่ากินอยู่นี่
ไข่ต้มไข่ตุ๋นกินอยู่
ส่วนถังทองก็นอนเฝ้าลูกแมว
เฝ้าหนองเฝ้าหนองทองบอก
อืม ก็อัปเดตแมว ลูกซาบะนะหกตัว มีตัวเมียสองตัวคนจองแล้วสองตัวเนี่ยเหลือตัวผู้
สี่
สี่ตัวอืมเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ให้ได้เพราะเขาเริ่มกินอาหารแล้ว
ใช่ครับ
อืมส่วนบีมก็ป้าเอาลูกแมวมาทดลองว่าจะเป็นไงสรุปก็แพ้เหมือนเดิมครับฟิตฟัดฟิตฟัด โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คาปิบาร่าข้างหลังคาปิบาร่า